สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับ Teacher OnnisArs ในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ และสำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ พัฒนาการของอาณาจักรอยุธยา ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เนื้อหาสาระจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะของอาณาจักรอยุธยากับรัฐอื่นๆนะคะ ซึ่งนโยบายความสัมพันธ์ของอยุธยาต่อรัฐโดยรอบนะคะ สามารถจำแนกออกได้ 3 ลักษณะกว้างๆก็คือ 1. การขยายอิทธิพลออกไปครอบครองรัฐอื่น ในที่นี้นะคะก็กล่าวได้ว่าเมื่ออยุธยานะคะมีอำนาจเข้มแข็งก็จะสามารถขยายอิทธิพลไปดินแดนโดยรอบได้นะคะ เพื่อให้ยอมรับนะคะอยุธยาในฐานะเจ้าประเทศราชนะคะ 2. การแข่งขันอิทธิพลกับรัฐที่มีอำนาจทัดเทียมกัน อันนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นเมื่ออยุธยาและรัฐคู่แข่งนะคะต้องการขยายอิทธิพลครอบครองพื้นที่ส่วนที่เป็นรัฐกันกระทบนะคะจนเกิดความขัดแย้งกันขึ้นนะคะ และ 3. การติดต่อกับรัฐอื่นที่อยู่ห่างไกลนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์นี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการค้า การทูต และการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม มีทั้งกลุ่มรัฐในเอเชียและชาติตะวันตกนั่นเองค่ะ การดำเนินวิเทโสบายด้านความสัมพันธ์ระหว่างรัฐในสมัยอยุธยานะคะ สามารถจะแบ่งขอบเขตตามสถานที่ตั้งได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่คือ ความสัมพันธ์กับกลุ่มรัฐบนภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งนโยบายความสัมพันธ์ของอยุธยากับดินแดนในส่วนนี้นะคะ ก็จะเน้นด้านการขยายอำนาจนะคะ เพื่อสร้างเสถียรภาพของอาณาจักร และเผยแผ่พระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์ ซึ่งก็จะแบ่งตามวิธีการเป็น 2 รูปแบบคือ การขยายอิทธิพลไปครอบครองรัฐอื่นนะคะ ในส่วนของการขยายอิทธิพลไปครอบครองรัฐอื่นนี้นะคะ เราก็มาดูทางด้านความสัมพันธ์ของอยุธยากับสุโขทัยนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์กับสุโขทัยนี้นะคะ ก็จะมีทั้งความสัมพันธ์ในลักษณะขัดแย้ง เกิดสงครามระหว่างกัน และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีความสัมพันธ์ในลักษณะเครือญาติ และก็มีการผสมผสานวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ในตำนานชินกาลมาลีปกรณ์นะคะได้กล่าวไว้ว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะได้เข้ายึดเมืองชัยนาทสันนิษฐานว่าคือพิษณุโลกนะคะ พระมหาธรรมราชาที่1หรือพญาลิไทยนะคะมาขอเมืองคืนและเป็นมิตรกับอยุธยา ในฐานะรัฐที่เสมอกัน ต่อมานะคะสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1หรือขุนหลวงพ่อง่วนะคะก็ได้ยกทัพมารุกรานดินแดนรัฐสุโขทัยอีกหลายครั้งทำให้พระมหาธรรมราชาที่2หรือพญาลือไทยนะคะยอมอ่อนน้อมต่ออยุธยานะคะในพ.ศ. 1921 นะคะอยุธยาเนี่ยได้ใช้นโยบายแบ่งพื้นที่รัฐสุโขทัยเป็น2ส่วนก็คือ เขตลุ่มแม่น้ำปิงนะคะให้พระยายาณดิตนะคะราชบุตรบุญธรรมนะคะปกครองขึ้นตรงต่ออยุธยา ส่วนที่เขตลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านนะคะก็ให้พระมหาธรรมราชาที่2ปกครองในฐานะประเทศราชนะคะ และเมื่อสุโขทัยนะคะพยายามเป็นรัฐอิสระนะคะสมเด็จพระบรมราชาธิบดี สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1นะคะ จึงยกกองทัพนะคะไปตีดินแดนสุโขทัยอีกครั้งในพ.ศ. 1931 นะคะแต่ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อนนะคะจากนั้นนะคะในสมัยสมเด็จพระนครินทราธิราชเสด็จไปตัดสินปัญหาชิงบัลลังก์สุโขทัยนะคะระหว่างพญาบรมปาลและพญารามราชนะคะโดยตัดสินให้พญาบรมปาลนะคะขึ้นเป็นพระมหาธรรมราชาที่4นะคะครองพิษณุโลกและพญารามราชนะคะครองสุโขทัยรวมทั้งทรงขอพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่2นะคะให้อภิเษกกับเจ้าสามพระยานะคะพระราชโอรสของพระองค์นะคะซึ่งในที่สุดนะคะสุโขทัยนะคะก็ได้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2006 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูความสัมพันธ์ของอยุธยากับล้านนากันนะคะซึ่งความสัมพันธ์กับล้านนานี้นะคะก็จะมีลักษณะความสัมพันธ์ที่มีทั้งการทำสงครามและการผูกไมตรีนะคะเนื่องมาจากว่าอยุธยานะคะได้ขยายเขตแดนไปจนถึงเขตล้านนา สงครามครั้งสำคัญนะคะก็จะอยู่ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะและก็ พระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนานะคะเป็นเหตุให้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนี้นะคะได้มีการย้ายราชธานีหรือเมืองหลวงนะคะมาอยู่ที่พิษณุโลกนะคะเพื่อควบคุมหัวเมืองฝ่ายเหนือและป้องกันการรุกรานของล้านนานะคะในสมัยสมเด็จพระชัยราธิราชนะคะ อยุธยานะคะยกทัพไปล้อมเมืองเชียงใหม่นะคะแต่มหาเทวีจิรประภาแห่งล้านนานะคะได้ใช้นโยบายโอนอ่อนขอเป็นไมตรีนะคะแต่ความสัมพันธ์นะคะก็ได้ยุติลงเมื่อล้านนานะคะตกอยู่ใต้อำนาจของพม่าตั้งแต่พ.ศ. 2101 นะคะกระทั่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะพระองค์เนี่ยได้โปรดให้ยกทัพนะคะไปตีเชียงใหม่และยึดสำเร็จในภายหลังนะคะล้านนากลับมาเป็นรัฐอิสระจนถึงพ.ศ. 2306 นะคะ ราชวงศ์อลองพญาของพม่านะคะก็ได้เข้ายึดเมืองเชียงใหม่และใช้เป็นฐานสะสมไพร่พลและเสบียงเพื่อเตรียมการตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ของอยุธยากับล้านช้างนะคะซึ่งความสัมพันธ์กับล้านช้างนี้นะคะในตำนานล้านช้างเนี่ยระบุไว้ว่า พระเจ้าฟ้างุ้มแห่งล้านช้างและสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะมีความสัมพันธ์กันฉันเครือญาตินะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างรัฐทั้งสองนี้นะคะ ก็มีขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระชัยเชษฐาธิราชแห่งล้านช้างนะคะทั้งสองพระองค์นะคะได้สร้างพระธาตุสีสองรักนะคะดังที่นักเรียนได้เห็นในรูปนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ถึงสัมพันธไมตรีอันดีนะคะต่อมาพม่านะคะก็ได้ส่งทัพเข้ามาตีเวียงจันทร์นะคะกวาดต้อนพระราชวงศ์ขุนนางแล้วก็ประชาชนเนี่ยกลับไปนะคะ พระชัยเชษฐาธิราชนะคะจึงส่งทูตนะคะมาทูลขอ พระเทพกษัตรีพระราชธิดาของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะไปเป็นพระมเหสีนะคะแต่ก็ถูกพม่าชิงตัวไป อย่างไรก็ตามนะคะล้านช้างนะคะก็ยังคงส่งทัพนะคะมาช่วยอยุธยารบกับพม่าอยู่หลายครั้งแต่ก็สู้ไม่ได้นะคะต้องถอยทัพกลับเวียงจันทร์ไปนะคะต่อมาล้านช้างเนี่ยก็ตกเป็นประเทศราชของพม่านะคะแล้วก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือเวียงจันทร์แล้วก็หลวงพระบางนะคะซึ่งเวียงจันทร์นะคะได้มาขอขึ้นกับกรุงศรีอยุธยานะคะในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ต่อมานะคะในสมัยสมเด็จพระเทพ เพทราชานะคะ อยุธยาได้ส่งกองทัพนะคะไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างเวียงจันทร์กับหลวงพระบางนะคะโดยกำหนดให้ปากน้ำเหืองเหนือนะคะเมืองเชียงคานเนี่ยเป็นเขตแบ่งดินแดนของอาณาจักรล้านช้างทั้งสองส่วนนะคะต่อมา เชื้อสายเจ้านายเวียงจันทร์นะคะก็ได้แยกตัวเป็นอิสระมาตั้งเมืองจำปาสักนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์กับมาลายูนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์กับมาลายูนี้นะคะหัวเมืองมาลายูนะคะที่ปรากฏในสมัยอยุธยาได้แก่มะละกา ไซบุรีกลันตัน ตรังกานู และปัตตานีนะคะมีฐานะเป็นเมืองประเทศราชของไทย ซึ่งไทยนะคะให้ปกครองตนเอง แต่หัวเมืองมาลายูนะคะพยายามที่จะเป็นอิสระนะคะจนอยุธยาเนี่ยต้องส่งกองทัพไปปราบปรามอยู่หลายครั้งนะคะซึ่งจากเอกสารจีนนะคะในสมัยราชวงศ์หมิงนะคะได้กล่าวถึงมะละกานะคะซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ใต้สุดของคาบสมุทรมาลายูนะคะได้เกิดปัญหาขัดแย้งกับอยุธยา มะละกานะคะได้ฟ้องร้องไปยังจีนว่า ถูกอยุธยาและก็นครศรีธรรมราชนะคะส่งกองทัพมาโจมตีเพื่อยึดครอง ดังนั้นเมื่อโปรตุเกสนะคะยึดครองมะละกานะคะจึงส่งทูตมาเจริญไมตรีกับอยุธยา เพื่อป้องกันความขัดแย้ง ขณะที่อยุธยานะคะก็ยอมรับไมตรีเพราะเห็นว่ามะละกานะคะอยู่ไกลเกินกว่าจะควบคุมได้นะคะ นอกจากการศึกนะคะอยุธยานะคะยังได้มีการติดต่อทางการค้ากับมะละกานะคะโดยอยุธยานะคะนำสินค้าแดนไกลจากมะละกานะคะไปขายให้กับจีนนะคะส่วนสินค้าที่ส่งไปมะละกานะคะก็มีทั้งประเภทอาหารของป่าและก็แร่ต่างๆนะคะส่วนไซบุรีกลันตันตรังกานูและก็ปัตตานีนั้นนะคะก็อยู่ในฐานะเมืองขึ้นของอยุธยาสืบต่อมาจนสิ้นสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูรูปแบบที่2นะคะก็คือการแข่งขันอิทธิพลกับรัฐที่มีอำนาจทัดเทียมกันนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ของอยุธยากับเขมรนะคะซึ่งความสัมพันธ์ของอยุธยากับเขมรนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง อาณาจักรอยุธยาและเขมรนะคะก็จะมีทั้งการทำศึกสงครามนะคะและรวมไปถึงการถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะ ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2นะคะกองทัพอยุธยานะคะสามารถตีเขมรเป็นประเทศราชได้นะคะในพ.ศ. 1975 นะคะแล้วก็ได้โปรดให้พระนครอินทร์นะคะพระราชโอรสเนี่ยไปครองเมืองนะคะแต่ก็ถูกลอบปลงพระชนนะคะต่อมาเขมรนะคะก็ได้ย้ายราชธานีไปอยู่ที่พนมเปญและละแวกนะคะช่วงเวลาที่อยุธยาเผชิญกับศึกพม่านะคะเขมรก็ฉวยโอกาสนะคะยกทัพกวาดต้อนผู้คนแถบชายแดนเป็นประจำนะคะเช่นในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะและสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะคะต่อมานะคะในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะเมื่อศึกพม่าเนี่ยลดน้อยลงนะคะพระองค์จึงยกทัพนะคะไปตี เขมรในพ.ศ.
2137 นะคะแล้วก็กวาดต้อนผู้คนเนี่ยมายังกรุงศรีอยุธยา และตั้งเจ้านายเขมรที่อ่อนน้อมต่ออยุธยานะคะให้ขึ้นปกครองในฐานะประเทศราชนะคะจากนั้นนะคะในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะเขมร มากวาดต้อนผู้คนแถบนครราชสีมานะคะอยุธยาจึงต้องส่งกองทัพไปปราบเขมรอีกครั้งนะคะหลังจากนั้นอยุธยานะคะต้องยกทัพนะคะไปแก้ไขปัญหาเขมรอีกหลายครั้งเลยนะคะเนื่องมาจากว่าการชิงอำนาจในหมู่เจ้านายเขมรและก็การแทรกแซงของยวนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับพม่านะคะซึ่งความสัมพันธ์กับพม่านี้นะคะก็จะมีลักษณะความสัมพันธ์ คือการทำสงครามเพื่อชิงความเป็นมหาอำนาจเหนือดินแดนมอญและล้านนานะคะ ซึ่งมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจทั้งเป็นชุมทางการค้าและแหล่งปลูกข้าว สาเหตุที่รบกันนั้นนะคะส่วนมากก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่พม่านะคะสามารถเข้าปกครองดินแดนมอญชาวมอญนะคะจึงพากันอพยพหลบหนีเข้ามาในดินแดนอยุธยานะคะเป็นเหตุให้พม่าเนี่ย กระทบกระทั่งกับอยุธยาอยู่หลายครั้งนะคะสงครามระหว่างอยุธยากับพม่านะคะเริ่มครั้งแรกในสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราชนะคะ ในราวพ.ศ. 2081 นะคะตรงกับสมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ของพม่านะคะ พงศาวดารไทยเนี่ยได้กล่าวว่ามีสาเหตุมาจากการชิงเมืองเชียงกรานนะคะส่วนพงศาวดารพม่าเนี่ยกล่าวไว้ว่าพระมหากษัตริย์ของรัฐทั้งสองรัฐนี้นะคะต้องการชิงความเป็นจักรพรรดิ แต่ถ้าพิจารณาสาเหตุทางเศรษฐกิจนะคะก็อาจจะเป็นการแย่งชิงอำนาจเพื่อควบคุมเมืองท่าสำคัญทางฝั่งเบงกอลตะวันออกนะคะก็คือมาริทวายและก็ตะนาวศรีนั่นเองค่ะ ซึ่งกรุงศรีอยุธยากับพม่านะคะได้ทำสงครามกันทั้งหมด 24 ครั้ง ส่วนใหญ่พม่านะคะจะเป็นฝ่ายที่เข้ามารุกรานก่อนยกเว้นในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะศึกครั้งที่มีความสำคัญและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของอยุธยานะคะก็ประกอบไปด้วย 1. สงครามคราวเสียสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะหรือสงครามพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะคะในปีพ.ศ. 2091 นะคะพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะคะได้กรีธาทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งในขณะนั้นนะคะก็ตรงกับสมัยของ สมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะศึกครั้งนี้นะคะ ถึงแม้อยุธยานะคะได้สูญเสียสมเด็จพระสุริโยไทยไปนะคะแต่ก็ไม่ได้ท้อถอยและได้เตรียมพร้อมที่จะรับศึกพม่าในครั้งต่อไปนะคะจากรูปที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็จะเป็นภาพจิตรกรรมนะคะสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะเป็นจิตรกรรมประกอบโครงพระราชพงศาวดารฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสงครามช้างเผือกนะคะก็จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2106 นะคะซึ่งพระเจ้าบุเรงนองนะคะกษัตริย์ของพม่าเนี่ยได้หาสาเหตุเข้ามาโจมตีอยุธยาโดยการขอช้างเผือกจากอยุธยานะคะในที่สุดเนี่ยสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะ เลยจำเป็นต้องส่งส่วยช้างกับเงินแล้วก็เจ้านายแม่ทัพสำคัญเนี่ยให้กับพม่านะคะต่อมานะคะพม่าก็ได้ใช้อุบายนะคะมาบั่นทอนความสามัคคีระหว่างอยุธยากับพิษณุโลกนะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นสงครามช้างเผือกขึ้นมานะคะ จากรูปนี้นะคะที่ยืนอยู่นะคะรูปที่2นี้นะคะก็เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าบุเรงนองนะคะอยู่ที่เมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1นะคะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2111 ถึงพ.ศ. 2112 นะคะ พระเจ้าบุเรงนองนะคะได้นำทัพใหญ่ลงมาล้อมกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็ได้ใช้กลอุบายต่างๆนะคะที่ทำให้อยุธยานี้นะคะอ่อนแอลงทุกขณะนะคะจนสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาได้นะคะในปีพ.ศ. 2112 ซึ่งในขณะนั้นนะคะก็ตรงกับสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชนะคะกรุงศรีอยุธยาจึงตกเป็นประเทศราชของพม่านั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางเข้ามาจนถึง ช่วงสงครามประกาศอิสรภาพนะคะซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2127 นะคะ พระนเรศวรนะคะซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะคะทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงนะคะในดินแดนมอญนะคะและอพยพราษฎรไทยและมอญนะคะกลับมาเสริมกำลังที่อยุธยานะคะจากภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะที่อยู่ที่พระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงการประกาศอิสรภาพของพระนเรศวรที่เมืองแคลงนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางเข้ามาจนถึงสงครามยุทธหัตถีกันแล้วนะคะ ซึ่งสงครามยุทธหัตถีนี้นะคะก็เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2135 ค่ะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าคำว่ายุทธหัตถีนี้หมายความว่ายังไง คำว่ายุทธหัตถีหรือสงครามยุทธหัตถีนะคะ ก็คือการต่อสู้กันบนหลังช้างนะคะเป็นวิธีการรบอย่างหนึ่งของกษัตริย์ในสมัยโบราณนะคะซึ่งพระเจ้านันทบุเรงนะคะได้ให้พระมหาอุปราชา หรือ ในที่นี้นะคะก็คือตำแหน่งรัชทายาทนะคะที่จะมาสืบทอดราชสมบัติของพระมหากษัตริย์นะคะ ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งนะคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะก็ทรงกระทำยุทธหัตถีนะคะเอาชนะพระมหาอุปราชาได้ หลังจากนั้นนะคะพม่าก็ไม่ได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกกว่า 150 ปีเลยนะคะซึ่งจากภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะที่อยู่ที่พระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แสดงให้เห็นถึงการทำยุทธหัตถีนะคะระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เข้าสู่ช่วงสงครามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้หัวเมืองมอญนะคะก็จะอยู่ในปีพ.ศ. 2137 นะคะซึ่งอยุธยานะคะได้ยึดหัวเมืองมอญฝ่ายใต้ก็คือมอตมะและก็มอลำเลิงนะคะจึงได้รับประโยชน์นะคะจากเมืองท่าฝั่งอันดามันนะคะ ต่อมานะคะก็เข้าสู่ช่วงสงครามไทยตีหงสาวดีครั้งที่2นะคะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2142 นะคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะก็ได้ยกกองทัพนะคะไปตีหงสาวดีนะคะเป็นการตอบโต้ที่พม่าเนี่ยเคยมารุกรานอยุธยานะคะแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นช่วงที่ไทยนะคะตีเมืองเชียงใหม่นะคะ เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2205 นะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะสงครามนี้ก็คือฮ่อนะคะได้ยกทัพมารุกรานอังวะแล้วก็เมืองเชียงใหม่นะคะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยจึงได้ยกทัพไปช่วยป้องกันเมืองเชียงใหม่แต่ว่าเชียงใหม่นะคะกลับผิดสัญญาทำให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยโปรดให้ยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะคะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2308 นะคะถึงปีพ.ศ. 2310 นะคะ พระเจ้ามังระนะคะต้องการทรัพย์สินผู้คนและก็สัตว์พาหนะเพื่อเตรียมการรับศึกจากจีนนะคะรวมทั้งแก้แค้นจากการที่กองทัพของพระราชบิดานะคะพระเจ้าอลองพญานะคะที่อยุธยาเนี่ยไม่สำเร็จนะคะพม่าเห็นว่าการสู้รบของอยุธยานั้นอ่อนแอนะคะจึงเปลี่ยนยุทธวิธีโดยมุ่งโจมตีกรุงศรีอยุธยานะคะทัพพม่าเนี่ยได้รุกเข้ามาทั้งจากล้านนาและมอญนะคะโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้เป็นเวลา1 ปี 2 เดือนนะคะจนสามารถยึดเมืองได้ในปีพ.ศ. 2310 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นี้นะคะนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนะคะเพราะเป็นการล่มสลายของศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรที่ตั้งมากกว่า 400 ปีนะคะทำให้ขวัญและกำลังใจ ตลอดจนชีวิตของผู้คนเนี่ยต้องสูญสลายบางส่วนถูกกวาดต้อนไปพม่านะคะบ้านเมืองเกิดการพังพินาศนะคะเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมก็เสียหายอยู่ในระยะเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะต่อมานะคะเดี๋ยว teacher จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราได้ทำกันนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนไปนะคะแบบฝึกหัดมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ในอดีตนะคะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นไปในลักษณะใด ข้อ 2 อาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรสุโขทัยมีลักษณะความสัมพันธ์ในรูปแบบใด ข้อ 3 เหตุการณ์การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 1 ตรงกับรัชสมัยของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ข้อ 4 นะคะอาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรล้านนามีลักษณะความสัมพันธ์ในรูปแบบใด ข้อ 5 การทำสงครามเพื่อชิงความเป็นมหาอำนาจเหนือดินแดนมอญและล้านนาเป็นลักษณะความสัมพันธ์ของอยุธยากับดินแดนใด ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์เหมือนที่เราเคยทำตอนเรียนนี่แหละนะคะหรือถ้านักเรียนนะคะไม่มีสมุดก็ให้ทำลงในกระดาษรายงานหรือว่ากระดาษธรรมดาก็ได้นะคะจากนั้นนะคะให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาที่อีเมล teacher ให้ไว้ในสไลด์นี้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ และถ่ายรูปนะคะ หรือสแกนนะคะ แล้วส่งเข้ามาที่อีเมลของ teacher นะคะ แล้ว teacher เนี่ยจะเข้าไปเช็คนะคะ งานที่พวกเราส่งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและส่งมาให้ teacher นะคะ ตามอีเมลที่เจอที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ